สวัสดีค่ะน้องหนุ่ยเองนะคะ และตอนนี้นะคะอีกสักพักเราก็จะเริ่มเข้าสู่กิจกรรมแล้วนะคะ นี่ขนาดยังไม่เข้าสู่กิจกรรมนะคะ น้องหนุ่ยยังเหนื่อยขนาดนี้สิคะดูสิคะหน้าโทรมมากอะ หน้าโทรมมาก ถ้าเริ่มกิจกรรมน้องหญิงจะหน้าโทรมขนาดไหนคะติดตามชมได้นะคะจุบุจุบุ พอแล้ว
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราได้อยู่กับผู้เข้าประกวดฝ่ายหญิงนะคะ เดี๋ยวเราไปถามชื่อกันนะคะ ว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อดิวค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะตื่นเต้น
ขอสามคำด้วยได้ไหมคะ ให้กับการประกวด
มันเฉ่งมาก
มันเฉ่งมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออายค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะกับงานในวันนี้
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมาก <laughs>
ขอสามคำค่ะ
อะไรดี สวยแซ่บเวอร์แล้วกันค่ะ
สวยแซ่บมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะ งานดีมาก
ขอสามคำค่ะ
<laughs> สวยไม่พอค่ะ
สวยไม่พอสวยอยู่นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทีนค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกไงกับงานวันนี้คะ
<laughs> รู้สึกดีใจตื่นเต้นมากค่ะ ค่ะ
ขอสามคำค่ะ
สามคำ สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหว สู้ขาดใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ
วันนี้รู้สึกไงกับงานวันนี้คะ
ตื่นเต้นค่ะ
ขอสามคำค่ะ
จุงเบยจังค่ะ
จุงเบยจัง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
แอปเปิลค่ะ
อาปา วันนี้รู้สึกไงกับงานในวันนี้คะ
รู้สึกดีมากๆค่ะตื่นเต้นด้วย <laughs> น่ารักอ่ะ
ขอสามคำค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกไงกับงานในวันนี้คะ
ตื่นเต้นค่ะ รู้สึกต้องสนุกแน่ๆเลย
ค่ะ ขอสามคำให้กับงานนี้ค่ะ
งานเป๊ะเฟอร์
งานเป๊ะเปอร์มาตอยก็เป๊ะนะคะดูสิคะหุ่นเป๊ะหน้าเป๊ะขาเป๊ะ everything everything
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝ้ายก็มาพบกับมิสเตอร์ชอนะคะ แล้วเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุกครับ
มาจากไหนคะ
มาจากโรงเรียนเทศบาล6ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอสามคำให้กับงานนี้หน่อยค่ะ
สุดยอดมากครับ
สุดยอดมากค่ะ แล้วน้องนี่นะคะมาจากไหนชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นครับ มาจากโรงเรียนแม่สาย
ขอสามคำให้กับงานนี้ค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดจริงๆแล้วค่ะ น้องนี่นะคะชื่ออะไรมาจากไหนคะ
ชื่อตีครับ มาจากโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ครับ
ค่ะ ขอสามคำให้กับงานนี้เหมือนกัน
เจ๋งสุดๆครับ
เจ๋งสุดๆค่ะ แล้วน้องนี่นะคะชื่ออะไรคะมาจากไหนคะ
ชื่อเคนครับ มาจากมปสครับ
แล้วก็ขอสามคำให้กับงานนี้ค่ะ
มันเจ๋งมากครับ
มันเจ๋งมากค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากไหนคะชื่ออะไรคะ
ชื่อต่อยครับ มาจากเชียงรายวิทย์ครับ
ค่ะ ขอสามคำให้กับงานนี้ค่ะ
แม่งโคตรเจ๋งครับ
ค่ะ แม่งโคตรเจ๋ง
สวัสดีครับ
มาจากไหนคะชื่ออะไรคะ
ชื่อก้านครับ มาจากเทคนิคเชียงราย
ค่ะ ขอสามคำให้กับงานนี้ค่ะ
สุดยอดจริงๆอะ
ค่ะแล้วน้องนี่นะคะมาจากไหนคะ
ชื่อดิดครับ มาจากมปส
ค่ะ ขอสามคำให้กับงานนี้ค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะคำถามที่สามคำนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ คล้ายๆกันค่ะ
Party animal, party animal. She's a lady I wanna love, kinda chick, out of control. She's a diva and she knows why the club goes wild. She's an animal.
Yes, you are. Party animal star. When you move, then the spotlights turn me on. Get down and face me, go on and chase me. Got a record full of love and no space. Yeah, it's no crime, gonna make you buy it. I'm quick tonight. I raise a ton, I load a gun. All I need to put the party animal.
Let's go. She's a diva and she knows why the club goes wild. She's an animal.
She's a lady I wanna love, kinda chick out of control. She's a diva and she knows why the club goes wild. She's an animal, party animal, party animal.
ตอนนี้นะเจ้าเฮาก็ปากันมาอยู่ที่ Absolute สาขาแม่สายอยู่ที่หงฟ้าพลาซ่านะเจ้าที่เข้าประกวดสาวถ่านหมา ดูแลผิวหน้าผิวใสจากท่านหมอคลินิกนะเจ้าเนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Absolute Clinic สาขาแม่สายนะคะ ในห้างหงฟ้าพลาซ่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่โจนะคะ เราจะมาสอบถามพี่โจกันว่าวันนี้ผู้เข้าประกวดของเรานะคะ Mr. and Miss chour นะคะ หนุ่มเก๋าสาวเก๋เนี่ยจะได้ทำอะไรบ้าง ในเมื่อเรามาคลินิกเดี๋ยวพี่โจจะมีคำแนะนำอะไรให้บ้าง หรือว่าให้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็อาจจะมีการตรวจสอบสภาพผิวหน้านะครับแล้วก็ จะมีการทำทรีทเมนต์นะครับแล้วก็ทำเลเซอร์ซึ่งจะช่วยให้ผิวพรรณของน้องๆเนี่ยดีขึ้นนะครับสมกับวัยนะครับอันนี้คือคร่าวๆ
โอ้เป็น โปรโมชั่นที่ พิธีกรก็อยากจะเข้าประกวดตอนนี้เลยนะคะ เอาจริงๆนะคะเนี่ยแบบพิธีกรก็อยากจะแบบได้คอร์สอะไรอย่างงี้บ้างอิจฉาผู้เข้าประกวดมากๆเลยนะคะ เรามาถามความรู้สึกของ staff เราบ้างดีกว่าค่ะ เราถามผู้เข้าแข่งขันมาเยอะละมา นี่ staff ของเรา เราจะถามว่า เป็นไงบ้างคะอาหารที่นี่
อร่อยครับ
อีกทีค่ะ
อร่อย
อร่อยจริงๆมีอะไรบ้างกินอะไรไปบ้าง
สุดยอด
อันไหนเด็ดสุดไหนเด็ดสุด
มี อีหนอไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ครับ อันนี้เด็ดสุดครับ <laughs> เด็ดทุกอย่างครับผม อร่อยทุกอย่างเลยครับ ร้านนี้เขาดีจริงครับ ยอมรับ
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าพิธีกรก็กินเองก็กินเกลี้ยงไปหมดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของ ร้านนี้นะคะ เราก็มาถามชื่อจากพี่ดีกว่า จากหลังจากที่เมื่อกี้ดิฉันออกเสียงไปถูกหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบนะคะ มาถามดีกว่าว่าตกลงชื่อภัตตาคารนี่ออกเสียงไงดีคะ
ค่ะฉิงหอเหยียนค่ะ
ชิงฮอเยียนนะคะ ดิฉันก็เยียนไปเลย <laughs> ความหมายผิดไปเลยหรือเปล่าคะ
ความหมายเลย
อ้าวจริงๆค่ะ
ฉิงหอเหยียนนี่จะแปลว่าร้านเกี่ยวกับร้านรวมมิตรอะค่ะเป็นการรวมมิตรไมตรีมาสังสรรค์กันมาปาร์ตี้กันมากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมาพบหน้ากัน
ค่ะแล้วที่พิธีกรพูดผิดไปล่ะคะ
ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าคำอาจจะยากอยู่เพราะเป็นคำจีนนะเนาะบางทีคนไทยอาจจะอ่านออกเสียงเพี้ยนๆไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ค่ะก็
จ้ะ
อาหารอร่อยมากจริงๆค่ะอันนี้นี่แบบกินเกลี้ยงไปเลยจริงๆทั้งอาหารนะคะทั้งบะหมี่นี่แบบ เด็ดมากๆเลยค่ะแบบอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาชิมกันดูนะคะร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะเราจะได้บอกสถาน
อยู่ทางเข้าซอยโรงแรมแม่สายนะคะเลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆนะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามตลาดพลอยนะคะก็เลี้ยวขวาได้เลยนะคะสังเกตร้านใหญ่ๆนะคะติดกับร้านอาหารเจจะมีชื่อร้านบอกว่าร้านอาหารยูนานฉิงหอเหยียนค่ะ
นี่นะคะก็ยังไง ใครที่อยู่แม่สายมาแม่สายอย่าลืมแวะมานะคะเพราะว่าร้านบรรยากาศดีมากค่ะแล้วก็แบบอาหารอะราคาก็แบบ เราอาจจะคิดว่าเฮ้ย ร้านสวยและราคาแพงไม่ใช่เลยนะคะที่นี่
ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยาค่ะแล้วก็อร่อยมากจริงๆนะคะ
Party animal, party animal. Like an animal on the dance floor. Silent murderer, hunting after ya. She's untamable, but you never know. Make one move, she run out of
น้องครับเป็นยังไงบ้างสนุกไหมวันนี้
สนุกครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ปิยพลนานาครับ
ปิยพลนะครับ ดีใจไหมที่พี่ๆมาวันนี้
ดีใจครับ
มีคนมาเยอะไหมเวลาวันเด็กอะไรเงี้ย
มีครับ
เหรอแล้วดีใจไหมพี่ๆจากทีมงานชอผู้เข้าประกวดต่างๆมา
ดีใจครับ
แล้วก็วันนี้กินขนมเต็มที่จะเป็นเด็กดีไหมครับคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร
รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน
โอ้